โอเคขณะที่เอา ไข่ไปต้มนะครับ อ้าวลืม ไปลุยกันสิ สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับหายไปประมาณวีค2วีคนะไม่ไกลกันสักเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่า รายการอาหารที่ดูง่ายๆเช่นนี้ก็จะต้องมาเจอกับพวกคุณอยู่เสมอๆในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับซึ่งมันก็ดีกว่าทีวีสมัยก่อนมากๆเลยนะไม่ต้องรอนะครับจะพร้อมเมื่อไหร่ว่างเมื่อไหร่แวะเวียนเข้ามาดูได้ง่ายๆกด Subscribe แล้วก็ตั้งเอาไว้ให้กระดิ่งเตือนด้วยนะครับเวลามีอัปโหลดขึ้นไปใหม่ๆจะได้รู้เนาะวันนี้สุญญาจะมานำเสนอเมนูที่เป็นเมนูดั้งเดิมนะเคยเปิดเจอในหนังสือครับเมื่อตอน ช่วงที่เป็นเขาเรียกเลข2นำหน้านะ <laughs> ดูเหมือนไกลมาก <laughs> แต่ว่าฝึกทำอาหารใหม่ๆตอนนั้น ก็ฝึกทำอาหารไทยก่อนเป็นอันดับแรกนะซึ่งอาหารไทยนี่เมนูดั้งเดิมนี่มีเยอะมากนะครับแต่หลายๆคนคนยุคใหม่ไม่ค่อยรู้แล้วไปจำได้อยู่อันนึงคือเขาเรียกแกงไข่ซึ่งทำง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไปแล้วก็ อร่อยด้วย วันนี้เดี๋ยวจะนำเสนอแกงไข่นะครับโดยเรามีวัตถุดิบก็เป็นไข่นะครับเดี๋ยวจะเอาไปต้มก่อนต้มเสร็จแล้วทำยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับแล้วก็มีมะเขือนะครับติดตู้อยู่นะครับเป็นมะเขือเปราะหรือจะเป็นมะเขือพวงหรืออะไรก็ได้นะครับใช้ใบกระเพราหรือโหระพาก็ได้แล้วก็พริกแกงคั่วนะครับแล้วก็มีเดี๋ยวมีน้ำกะทินะครับ อันนี้ก็จะเป็นหกสามเกลอ เคล็ดลับสูตร เคล็ดลับความอร่อย จะพูดก็พูดไม่ถูกเคล็ดลับความอร่อยครับบ้านนี้ขาดไม่ได้เลยครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยครับว่าทำอย่างไรง่ายมากบอกเลย เริ่มต้นนะครับเราก็เอา ไข่นะครับมาเตรียมพร้อมสำหรับที่จะต้ม วิธีการต้มไข่ทำให้เปลือกไม่ติดนะครับ ของสุกัญญาก็ง่ายๆเนาะ เราจะใส่น้ำส้มสายชู เนี่ย ดูตามปริมาณน้ำนะครับ ใส่น้ำไปให้พอท่วมไข่นะแล้วก็เอาน้ำส้มสายชูลงไปครับ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเข้ากันสักหน่อย ทีนี้เราจะต้มด้วยใช้วิธี กี่นาทีดี เราจะต้มโดยการ ใช้สัก เมนูต้ม 20 นาที เอาแบบแน่นๆเลยนะฮะ โอเค โอเคครับขณะที่เราเอาไข่ไปต้มนะครับช่วงรอเราก็มาเตรียมอย่างอื่นนะฮะ ก็จริงๆแล้วก็จะต้องเตรียมมะเขือทีนี้เคล็ดลับของสุกัญญาที่รู้มาจากคุณยายเลยนะก็คือ ไม่อยากให้มะเขือมันสีดำเราก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนะฮะในน้ำที่เราจะแช่เนาะ หั่นให้พอดีคำนะลูกใหญ่ๆแบบนี้เราก็ ซอยเล็กลงไปหน่อย อย่างงั้นก็จะใหญ่ไปนะฮะ นี่ ซอยแบบนี้ ลงไปในน้ำเกลือเพื่อที่จะให้มันไม่ดำนะครับผม คือถ้ามันใหญ่ไปมันก็จะสุกยากใช่ไหม ใช้เป็นกะทิผงนะครับซึ่งโหนี่แก่จังทำไมมันแก่จัง มันใกล้จะไปแล้วใช่ไหม <laughs> มันแก่จังวะอันนี้ จะใส่เป็นใบกะเพราดีกว่าจะได้แบบว่ามีความ เผ็ดร้อนหน่อยเพราะถ้าเป็นโหระพามันจะดูนวลๆไปนิดใช้เป็นกะทิผงนะครับซึ่ง ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วเราก็ ให้มันละลายนะครับ ใช้น้ำ ผสมน้ำกะทิอย่างเงี้ยประมาณสัก500 ml อ่ะครึ่งประมาณครึ่ง กิโล แม้รู้สึกว่าใบโหระพาจะน้อยนะฮะ ใบกะเพราจะน้อยนะฮะ นี่กะเพราแดงนะครับอันนี้ปลูกไว้ที่ หน้าบ้าน ในเมื่อกะเพรามันน้อยเช่นนี้ โหระพาก็ได้มั้งวะ โหระพาก็ได้ครับ แกงแดงก็แกงคั่วอะไรเงี้ย ใช้โหระพา หอมนะ โหระพาก็ได้ครับ ไข่สุกแล้วแล้วเราก็เอาไปปอกเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เย้ แจ๋ว ทีนี้เราก็จะนำไข่มาทอดก่อนนะครับ ใช้ไฟ ค่อนข้างอ่อนนะครับไฟ ใส่ลงไปเลยฮะไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะเพราะว่ามันจะกระเด็นนะครับ นี่ทอดไข่ <laughs> อันนี้คือไข่ทอดครับ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย ไข่ทอด มันมีอาการแบบว่า กระเด็นนะฮะ พอกระเด็นนี้เราก็จะต้องแบบ เอาลงหน่อยดีกว่า หมายความว่าเราก็ต้องปิดฝามันนะครับ นะฮะ แล้วก็ใช้เขย่าเอานะคะ โอเค ทอดพอแบบ ให้มันเขาเรียกอะไรนะมีความเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆนะ เอาละจะลองเปิดดูแล้วนะคะ เป็นยังไงหนู อย่าเพิ่งแตกตอนนี้นะ โอเคเราก็จะเอาไปวางไว้ก่อน พริกแกงคั่วใส่ลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะเนาะ สำหรับน้ำแกงครึ่งกิโลนะครับ เดาๆเอาว่าประมาณสัก1ขีดนะครับ พริกแกงประมาณ1ขีด แล้วแต่ว่าใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนาะ อุ๊ยไม่ลง โอเคพริกแกงคั่วเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะผัดนะครับด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ผัดให้พอหอมๆนะครับ อย่าผัดไฟแรงนะเพราะว่ามันจะกระเด็นมากๆเลย ทีนี้พอเราผัดได้ที่แล้วกลิ่นหอมหวนแล้วนะครับเราก็ เอาน้ำกะทิเนี่ยนะครับใส่ลงไปเลย นี่เราก็จะแบบ ทำให้น้ำแกงไอ้พริกแกงมันแบบว่าแตกตัวเยอะๆขึ้นนะครับให้มันละลายไปกับน้ำกะทิครับ ช่วงที่คนให้น้ำกะทิมันเข้ากับเนื้อ พริกแกงนะครับเราก็เอาน้ำตาลใส่ลงไปหน่อย ตัดน้ำตาลปี๊บนิดนึงนะครับประมาณสักเนี่ย หัวแม่โป้งอย่าให้หวานมากนะครับ มันไม่เหมือนแกงเขียวหวานเนาะ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะ แล้วก็ น้ำปลานิดนึงครับ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะเนาะ ใส่โขลกสามเกลอลงไปครับ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับ หรือถ้าใครชอบแบบ จัดจ้านก็ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะก็ได้ครับ โอเคมันจะเริ่มเข้ากันแล้วนะ เราก็เอาไข่ใส่ลงไปเลยทีครับ เยี่ย ให้มันเข้ากัน อันนี้คนที่เป็นแบบมังสวิรัติก็สามารถกินได้นะ คนที่ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์นะครับ โอเคเราจะเอามะเขือ ใส่ลงไปเลยนะครับ ชิมรสหน่อยนะครับ อุ้ยอร่อย หน่อยแง้ว ใส่ใบโหระพาไปเลยครับ มะกรูดนิดหน่อยครับ 2-3 ใบ เนี่ย <laughs> ตั้งไฟไว้อย่างนี้ประมาณสัก 5 นาทีครับ
เสียก็เด็กยังเขานะ เหมือนซ้ำใช่ไหม
บอกเลยว่าอร่อยมากๆครับ เป็นเมนูหนึ่งที่นำเสนอจริงๆนะ แล้วก็ตัดเลี่ยนได้ดีมากๆสำหรับคนที่อยากทานไข่ทุกๆวันนะครับ กินไข่ต้มทุกวันมันก็น่าเบื่อใช่ไหมไข่เจียวบ่อยๆมันก็น่าเบื่อใช่ไหมครับ อันนี้อีกหนึ่งเมนูนะ ตัดเลี่ยนได้ดีมากๆแล้วเหมาะมากๆเลยนะสำหรับคนที่เป็นมังสวิรัตินะครับ ไม่อยากทานเนื้อสัตว์ก็ใช้เป็นไข่นี่แหละครับ เอามาทำแกงแทน แต่ว่าเคล็ดลับของเราที่บอกก็คือโขกสามเกลอใส่ในอะไรมันก็อร่อย เพราะฉะนั้น อย่าตัดสินใจยากครับ สั่งมาเลยครับ ใต้คลิปมีลิงก์ให้สั่งซื้อสินค้าได้ง่ายๆด้วย เพราะว่าสุกัญญานั้นเป็นแผนกส่งเสริมการขายครับ <laughs> ดังนั้นเข้าไปในลิงก์ไปดูเขามีอะไรอย่างอื่นก็มีนะครับ นอกเหนือจากโขกสามเกลอแต่ว่าเบสของ น้องพรเลยควรจะมีติดบ้านก็คือโขกสามเกลอนี่แหละ เพราะมันใส่อะไรก็อร่อยไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแกงเป็นต้มผัดอะไรได้หมดเลยครับ นำเสนอ ลองทำทานดูนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมมาโดยตลอดเนาะเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ คุณได้เห็นในแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ มันก็จะเป็นมีทริคอะไรง่ายๆ อย่างวันนี้ก็จะมีทริคในเรื่องของการต้มไข่ใช้น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็ เอาไข่ไปทอดซะหน่อยมันก็ได้รสชาติที่แตกต่างไปอีกนะครับ หวังว่าจะลองทำทานที่บ้านแล้วก็ เขียนมาบอกกันบ้างนะครับ วันนี้ขอบคุณมากพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ อร่อย ไปกินต่อ